สวัสดีครับค่ะในชีวิตของเราเรามักจะหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกได้อย่างง่ายดายเสื้อผ้าที่ดูดีบ้านที่สวยงามอาชีพที่โดดเด่นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงสิ่งเหล่านี้ล้วนดึงดูดสายตาของเราอย่างมากอย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่สำคัญกว่ามากสำหรับเรานั่นคือความงามภายในของจิตใจที่มองไม่เห็นและคุณค่าที่แท้จริง เมื่อกษัตริย์โซโลมอนสร้างพระวิหารพระองค์ได้สร้างรูปทูตสวรรค์สององค์ภายในห้องอภิสุทธิสถานและหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ผนังถูกแกะสลักอย่างสวยงามด้วยต้นปาล์มและดอกไม้บานสะพรั่งแม้กระทั่งพื้นก็ถูกคลุมด้วยทองคำหนึ่งพงศษัตริย์หกการตกแต่งที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้อยู่ในที่ที่มองไม่เห็นได้ง่ายจากภายนอกสิ่งเหล่านี้ซ่อนความทุ่มเทอย่างลึกซึ้งและจิตใจที่งดงามแด่พระเจ้าไว้กล่าวด้วยว่าการคลุมส่วนที่ซ่อนอยู่ของพระวิหารด้วยทองคำนั้นหมายถึงการที่เราควรแสวงหาความสมบูรณ์แบบของจิตใจมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกเราเองงก ฮอเช่นกันแทนที่จะใช้ชีวิตเพื่อทำให้ผู้อื่นเห็นว่าเราดีแค่ไหนการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนั้นสำคัญกว่ามากเงินทองและชื่อเสียงก็ดีแน่นอนแต่สิ่งที่มีค่าแท้จริงคือบุคลิกภาพของเราความจริงใจและความสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ใช่หรือ ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าเราทุกคนต่างใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบและมุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จที่ปรากฏภายนอกเท่านั้นเช่นรูปภาพสวยๆที่จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่นแต่สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นเพียงชั่วคราวสิ่งที่สำคัญจริงๆคือภายในของเรามีผู้ที่ให้ความสำคัญกับจิตใจของเราและความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณของเรามากกว่าการที่เราดูหรูหราแค่ไหนหรือมีทรัพย์สินมากแค่ไหน พระเยซูคริสต์เสด็จมายังโลกนี้เพื่อฟื้นฟูคุณค่าภายในนี้แม้ว่าจิตใจของเราจะเจ็บป่วยและแปดเปื้อนเพราะบาปแต่ด้วยพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งบนไม้กางเขนบาปของเราก็ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และเราสามารถมีชีวิตใหม่ได้ตอนนี้เราสามารถสัมผัสกับความงามภายในที่แท้จริงและสันติสุขในพระเยซูได้พระเยซูไม่ได้ทอดพระเนตรที่รูปลักษณ์ภายนอกของเราแต่ทอดพระเนตรที่ศูนย์กลางของจิตใจเราและรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ในโลกที่เร่งรีบนี้เรามักถูกเปรียบเทียบกับผู้อื่นและถูกตัดสินจากผลงานที่ปรากฏภายนอกแต่คุณค่าที่แท้จริงซ่อนอยู่ในที่ที่มองไม่เห็นเช่นเดียวกับที่พระวิหารของโซโลมอนเป็นที่ประทับของพระเจ้าหากเราต้อนรับพระเยซูเข้ามาในจิตใจที่มองไม่เห็นของเราและดำเนินชีวิตอยู่เราก็จะได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรารักตัวเองรักเพื่อนบ้านและขยายชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อโลกเราสามารถเติบโตคุณค่าอันล้ำค่าทีละน้อยในพระเยซูคริสต์และดำเนินชีวิตที่มีความหมายด้วยวันนี้ผมดิฉันหวังว่าท่านจะเปี่ยมด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีมากขึ้นและภายในของท่านจะส่องประกายเหมือนทองคำ